สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับ ทางไกล จากจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่อำเภอหยังเนาะครับพี่ อำเภอน้ำพองนะครับ ผมน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ได้มาซื้อ ขลุบ ตีดินย่ำนานะครับ ของตาปืนใหญ่นะครับ ผมตาปืนใหญ่ นี่ครับกำลังขนขึ้นรถลูกค้านะครับ ตัวนี้ขนาด หน้ากว้าง2 เมตรนะครับเนี่ย หน้ากว้าง2 เมตรนะครับ แบบลูกปืนนะครับผม นี่เป็นลูกปืน ของตาปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่คู่ นี่ วันนี้ก็ฝนตก หน่อยๆนะครับ วันนี้วันที่15ครับ15 เดือน มิถุนายนนะครับ ของตาปืนใหญ่เราก็มีขนาด1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตรแล้วก็ขนาด2 เมตรครับ ตัวนี้ก็เป็น ขนาด1.50 เมตร นะครับ นี่ครับ1.50 เมตร แบบลูกปืนเหมือนกัน นะครับแล้วก็นี่อันนี้ขนาด2 เมตรครับ2 เมตรใหญ่ มีทั้งหมดอยู่20 ชุดนะครับ ของมาลงเมื่อวานนี้ลูกค้าเห็นใน YouTube ก็เลย ตามมาซื้อนะครับผม ร้านเราก็อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธรครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้เครื่อง120นะครับ หางสยามคูโบต้าเครื่อง120 12 แรงนะครับลากได้สบายๆครับ นะครับขบขนาดใหญ่นะครับนี่
อ๋อนี่ใส่อีกบ่ต้น
ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถาม หรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยนะครับ
นี่อัน หาสีแดงบ่ครับ
เดี๋ยวเราเอาให้เอาถุงแดงเพื่อนนะบัตร
แดงไหมมันไหนน้ำแดง
นี่ครับ ต้องถอด สกีออกด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องเอามาค้ำกับตัวรถนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับนี่ ปรับเลื่อนปรับสูงปรับต่ำได้นี่ก็ปรับได้เหมือนกันครับ ของตาปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่คู่ ถ้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามสั่งจองได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ